ฝันเห็นถนน ทำนายฝันว่า ฝันถึงถนนหนทาง คุณจะพบเจอกับคนแปลกหน้าที่ไม่ประสงค์ดีกับคุณ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าเห็นถนน ทำนายฝันว่า ฝันถึงถนนหนทาง คุณจะได้พบเจอกับคนแปลกหน้าที่ไม่ประสงค์ดีกับคุณ ให้ระวังคำพูด อาจจะพลั้งปาก พูดอะไรไปแบบไม่คิด ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด คุณจะมีโชค หรือได้เดินทางไกล การไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ดูดวงด้านความรัก คนโสด ให้ระวังจะพบคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว สำหรับคนมีคู่ ถึงคราวที่เพื่อนๆจะต้องอิจฉาคุณ เพราะได้เวลาประกาศฤกษ์งามยามดี กับคนรักของคุณเสียที ดูดวงด้านการงานการเงิน ด้านการงานอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ หรือคนที่มีอายุน้อยกว่า ด้านการเงินต้องวางแผนควบคุมรายรับรายจ่ายให้รอบคอบ แต่การเงินของคุณถือว่าดีมาก รายได้เข้ามามากกว่ารายจ่าย เลขนำโชค หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด เจ็ด หก สี่ ศูนย์ เพื่อนๆเคยฝันว่าเห็นถนนหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร มาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ